สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่มื้อสิ พามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เจาะน้ำบาดาลใหม่ให้สร้างคนมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ สี่แผงพี่น้องเดี๋ยวก็รอเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำสิออกแห้งส่ำใดนี่รอเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้องเด้อนี่
เดี๋ยวนั้นเลยว่า
สร้างกับ สร้างกับมา ติดตั้งให้ สองคนนี่สร้างวัยรุ่นครับนี่
เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์
เออ
มาทีมงานจะลุก
เออทีมงานมาแต่บ้านแต่ดอบแต่เฮานี่แหละ เออกันเองนี่ <laughs> พี่น้องคิดอยากได้ก็บ่ยากครับเออ มาหามาเบิ่งได้เบิ่งตัวอย่างก่อนนี่มันออกแห้งส่ำใดจังค่อยตัดสินใจซื้อนำกันนี่พี่น้อง <laughs> ทีมงานสร้างบ้านตะดอบนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้นี่ อ่าพี่น้องใกล้จะสำเร็จแล้วเดี๋ยวก็รอเบิ่งน้ำพร้อมกันพี่น้อง เราไม่ดะพร้อมดอเนาะเออหนึ่งลกแรงบ่นี่ เออ อันดะนั่นเหรอ แรงๆนะจริง เออ อายบ่ เออ พ่อใหญ่เมื่อว่าสิขยายบ่อกบออกไปทางพี่พี่น้องเลยนี่ เต็ดบ่อกบเพิ่มไปอีก ยี่สิบสองบ่อพี่น้องเอ้ยนี่เฮ็ดไว้แล้วนี่ รอแต่สิปูผ้ายาง ทางลวดพี่น้อง เฮ็ดสวนผสมผสานไปสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ เฮาชาวไร่ชาวนาก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดไป พอได้อยู่ได้กินนำลูกนำหลานไปนี่พี่น้อง สิเลี้ยงปลาที่หน้าเขานี่พี่น้องมันขาดแคลนน้ำนี่ ก็เลยเอา โซลาร์เซลล์มาใส่เลยตัดสินใจ โซลาร์เซลล์มาใส่ โอ้ใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะพี่น้องนี่สร้างเพิ่นกำลัง เทสแล้ว ใกล้สิหมดแล้วใกล้สิเสร็จแล้ว รอเบิ่งนำกันจักน้อยนี่ ว่ามันสิออกแห้งส่ำใด พี่น้องเนาะ เออทีมงานกำลังเฮ็ด เออ
กลัวมันเกิดเนาะ
โอ้ยนี่ก็ตัดเอ่อตัดหลีบนแผงโซลาร์เซลล์ดิเออ ตัดหลีปอนเต่า
ขายขายหมู
เออ มีเงินขายหมูพี่น้องเออ ตัดอลีนี่บนปอนเต่าตัดแผงโซลาร์เซลล์นี่
โฆษณาขายหมูไปในโต
ถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องใกล้จะ เสร็จแล้วต่อแล้วเดี๋ยวต่อแล้วเออ นี่ก็คอนโทรลมัน ผมคิดตอดกูง่ายมันถ่ายดอกบ่
เอ๊ะ
เออให้น้องพี่ถ่ายดอกบ่เออทีมงาน สกรบมาเองให้ว่ามันนี่ ชิงพืชนี่ ไอ้ตะกายดะแซงมันนี่ก็เลือกอะไรบ่ ดะนี่ หอยเลย
อืม
โอ้อ๋ออ๋อ จำไม่ได้ หอยเหลืองบ่
เลี้ยงมันเนี่ยค่อยเลี้ยงมาได้
เออก็บอกปอนแพงก็ว่านั่นคือทั้งหอยเลี้ยงคลันนะมั้ง
พี่ถอด
เปตาอะไรนี่เนาะ เส้นกาบุญสบายแล้วนี่เส้นกาตั้งตาแสนี่
อืมไปเลย
อืม
อันปีเนี้ยพี่เนี่ยถามกันพอดี
เอออันเพียดะสะนี่แต่ว่า
เออหายิงตัวเลย
หอยจีตัวอะไรนักนักคลองหอยจีล่ะ
บอก
เออ พอตะคลองเจาะดะดอจะเสร็จแล้วสะ เส้นกา คันดะพอก็ว่าแอมมุยบอนี่ก็พอนะคันพอบางเจาะตอนกันบาบ่อได้นี่ คือนั่น
กัดตันกับบึ้น
ตอนกระบึ้น
อืม
อันกัดปลายังเนาะ
อืมตัดลิตอน
เออ ตัดลีตอนโอ้ สร้างบาดาลเพิ่นว่าติดอีกก็ได้เพิ่นว่า
ก็สมองเนาะสมองเด็กเลยบัง
เหลือเส้น เหลือเส้นเดียวบัดนี้เออ
ไงไง เปิดกระโมงกระโมงเปิดปอยเออเนาะ มองนะเดี๋ยว
มาแต่แพงมาอย่าง
ที่ดิ่งอะดอกวะ
ก็หวาน
ไอ้เก่าที่ดิ่งอะดอกนั่นลม ตอนลมสลาย
สมมติว่าเปล่าวันนี้เอจะเปล่าดะสะ
เออปลาดะสะก็บึ้น เออปั๊มมันไกโอ้กัดอู้คือสาวซอแล้วกัน อู้คือสาวจ้าแล้ว
ดูดูสองแล้ว
เนี่ย สาวแล้วบ่
โอ้เยอะเลี้ยงมวย
โอ้ ออกแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันนี่ แห้งซ้ำได้นี่โอ้ พอใจบ่นี่เนาะโอ้ โอ้เบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่ โอ้
มันจะนอนนี่ลงแบบนี้
เออเออหุ่นพี่แนน ลงบนอันนี้เนาะ โอ้ โอ้แห้งอยู่พี่น้องโอ้พอใจอยู่พอใจอยู่ โอ้ โอเคโอเค เออคันออกอย่างสี่มืดมืด เต็มมาแพ้เออ โอ้ ออกเบิ่ง มันสิออกได้ดนปานใดน้ำเจาะใหม่นี่
มันใช้มันสิพุ่งฮอดพุ่นเลยเด้อ
มันบ่
มันน้ำมันคุณอยู่
โอ้ อดินนั่นน้ำมันไหลแล้วอดินโซล่าเซลล์นี่ โอ้ถือว่าโอเคเว้ย
นี่เป็นเกี่ยวกับ
เขาท่าเขาท่า เออเขาท่าเขาท่าท่าเออ
นี่เราเราไม่ได้ให้กันนี่เลย
ก็ได้นะฮะอันเดียวเดี๋ยวบ่เท่านี้เออ อันนี้ดอกเลี้ยงเหรอ โอเคอยู่นี่ โอ้คือว่าคือสิพอดีอยู่พี่น้องนี่ปีนี้ ขยายบ่อกบใหม่ ไปอยากได้ลูกกบอีกจักหน้อยก็สั่งจองได้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ผู้ใหญ่เมื่อสิเตรียมการ ขยายบ่อกบเดือนหน้านี่พี่น้องเพาะลูกกบเออ เออ
ทำเวลา
บ่ไปอยากได้ก็ไปหา เฒ่าแก่ร้านพุทธทรัพย์นี่ลูกน้องคน บ้านตะดอบคันเองนี่ บ่ช่วยคือกันนี่เออ ราคาก็เป็นกันเองเลยพี่น้อง ไป โอ้ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ